สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมก็จะมา reaction เกี่ยวกับ The Series ของคุณชัยวัฒน์นะครับ นักร้องหมอลำชื่อก้องฟ้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เก้านะครับ ที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้คือสิ่งที่ เกี่ยวกับความเคารพสูงสุดของ ของมนุษย์นี่ครับ คุณชัยวัฒน์ เป็นคนค่อนข้างละเอียดนะครับ เวลา คุณชัยวัฒน์ ดูคลิป เขาก็จะจดบันทึกรายละเอียด นั้นๆไว้ และเป็นคนค่อนข้างละเอียดนะครับ ว่า ตรงนั้น คนมันคุณชัยวัฒน์ก็จะบันทึกเป็นจุดๆๆไป แล้วก็รวบรวมมา เป็น อี พี อี พี ไป อันนี้ผมยอมรับเลย นะครับ แต่จะละเอียดยังไงจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันนี้ครับ อี พี ที่เก้า คุณชัยวัฒน์ได้กล่าวถึงเรื่องอะไร เรามาติดตามชมกันกันครับ
ท่านสามารถติดตามนักร้องหมอลำชื่อก้องฟ้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดยเรื่องเล่าชัยวัฒน์ได้ทุกช่องทางออนไลน์ ท่านชอบเนื้อหา ช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ เคยเอามือแตะสิ่งใด ๆ ที่เราเคารพและมาแตะที่หัวเราหรือไม่ เคารพระดับใด เราถึงจะมีความรู้สึกอยากทำเช่นนั้น สิ่งที่เราเอามือไปแตะ แล้วเอามาสัมผัสที่หัว ต้องศักดิ์สิทธิ์สูงส่งระดับไหน เราย่อมรู้ได้ด้วยตัวเราดี อี พี นี้ เรื่องเล่าชัยวัฒน์เลี่ยงที่จะเล่า เรื่องกายภาพ อันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก แต่ในมุมมองนี้จะเป็นภาพความสวยงามและเป็นมงคลแก่ผู้กระทำ สมควรได้รับการสรรเสริญและเผยแพร่ออกไปให้เป็นตัวอย่าง อย่างน้อย สิ่งดีๆนี้ยังมีอยู่ในสังคมไทย เราจะกลับไปดูกิจวัตรอันสวยงาม ของนักร้องชื่อก้องคนนั้น อีกครั้ง หากอุ๋งอิ๋งมีอดีตชาติ สูงส่งเป็นถึงเจ้านางน้อย คนที่เธอยอมก้มกราบ ระดับเอามือแตะที่เท้า และยังเอามาสัมผัสที่หัว คนที่เธอก้มกราบ ก็ย่อมมีอดีตชาติเช่นกัน จากการเฝ้าดูการกระทำ ที่สวยงามจนต้องชื่นชม การกระทำที่งดงามดั่งดูภาพถอยไปยังอดีตที่ไกลโพ้นนับพันปี ที่เจ้านางน้อยได้กระทำอย่างนั้นกับใครที่สูงส่งเช่นกัน เพียงแต่ในชาติภพปัจจุบัน เธอกระทำสิ่งสวยงามนี้ กับคนที่ให้เธอได้เกิดและติดปีกนางหงส์ในวงการหมอลำ ที่ปัจจุบันต่างยอมรับแล้วว่า เธอคือเบอร์หนึ่งในเส้นทางนี้ เรายังสังเกตเห็นอีกว่า มือที่เธอสัมผัสเท้าคุณโจ และนำมาแตะที่หัว ประหนึ่งดังสิ่งนี้เป็นสิริมงคลสูงส่งสำหรับตัวเอง แต่มือที่กระทำสิ่งนี้ทุกครั้ง มักจะเป็นมือข้างขวาเสมอ แต่หากเธอใช้มือด้านซ้าย เธอจะแตะที่เท้าเช่นกัน แต่ก็มิได้นำมาแตะที่หัว บอกนัยบางอย่าง ใช่หรือไม่ การใช้มือด้านขวาแตะที่เท้า และยกขึ้นมาสัมผัสที่หัว เป็นการแสดงความนับถืออย่างสูงส่งสำหรับพ่อ ผู้ให้เธอได้เกิดในวงการหมอลำอย่างเต็มตัว เธอยังเคารพและกระทำสิ่งนั้น ให้เห็นเรื่อยๆ แต่เหมือนมีญาณทิพย์สัมผัสที่หก รู้อนาคต เมื่อเห็นแววตาหรืออาการคุณโจ เหมือนมีทุกข์ในใจ แต่จะใช้มือด้านซ้ายมา สัมผัสหรือเคาะที่เท้าคุณโจ ดังให้พรให้โชคนั้นเอง และเหล่าสายมูก็เชื่อ อย่างนั้นเช่นกัน มือข้างนี้นี่เองที่เหล่า เอฟ ซี สายมูอยากสัมผัส สักครั้งเพื่อบันดาลโชคลาภอย่างที่เชื่ออย่างจริงจัง เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร โปรดติดตามใน อี พี ที่สิบ ครับ
ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่เก้า ผมนับถือคุณชัยวัฒน์ก็คือ แกเป็นคน ละเอียดมาก จดบันทึกรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจน ถูกต้องครับ คนที่มีพระคุณกับเรานอกจากพ่อแม่แล้ว คนที่ให้กำเนิดเรา กำเนิดชีวิตคือพ่อแม่ และคนที่ให้กำเนิดเราในสายอาชีพ ก็เป็นหนึ่งบิดามารดา เช่นกันครับ เป็นคนตัดสายสะดือ ให้เรา เข้าสู่วงการบันเทิง เหมือนดัง คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ที่คุณโจ ได้ให้ชีวิตใหม่ แก่เธอนะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกอกถูกใจในคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ